ครับผมสวัสดีครับมาอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel ครับผมมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้พร้อมกับทีมงานครับผมจวดทีมงานจวดครับผมอยู่กับอาน้อยครับผมได้เมนูหยังครับอาน้อยมื้อนี้
มื้อนี้ส้มตำอาหารทะเล
โอ้อันนี้อาหารทะเลครับผมมีอาหารทะเลมีอย่างแน่
มีกุ้งหอย
ครบสูตรปลาหมึก
ปลาหมึก
ครับส้มตำ
ส้มตำ
ฝีมือเจ๊
เจ๊
เจ๊แลนเจ๊แลน <laughs> เจ๊แลนครับเจ๊ใหญ่นะครับบ้านบงเหนือครับแม่ของผู้ขานะครับผมมื้อนี้ ไปทางไหนมาเนี่ยมื้อนี้แม่ ไปทางไหนมาเนี่ย
นี่ไปลูกพาไปเที่ยวไปซื้อของให้ บ้านเชียง ทำบุญหลายอย่าง มีของขวัญทุกคนญาติ
โอ้สุดยอดครับผม
ภูมิใจมีความสุขวันนี้
พร้อมกับ ผ้าเท่าแก่เนื้อร้านยาครับมาเที่ยวโอ้เถ้าแก่เนื้อร้านยา
แก่เนี้ยกำลังแกะกุ้งตัวใหญ่
มาครับผมเชิญพี่น้องมาแบบมาเบิ่งบรรยากาศครับนี่กุ้งสดๆตัวเองเบิ่งบาทแล้วนะอุ้ย
ด้วย
กุ้งสดสดหวานหวาน
ว้ายโอเคขอบคุณครับ
ทาน